บ้านมารอตั้งแต่7 โมงแต่เจ้าหน้าที่มา9 โมงกว่าพรุ่งนี้จะยังไงคะ
ชั้น 3 หรือไม่ก็ ใครมีแอปไลน์ไทย ID นะคะก็เปิดแอปได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้ 7:30ครับพร้อมถ้าไม่มาผมตั้งกรรมการสอบเลยครับ
ท่านนายกคะเห็นเมื่อเช้าเนี่ยระบบมันก็ยังไม่ค่อยเป็นระบบตรงนี้เราสั่งการยัง
โหลดแอปไทย ID ได้เลยนะคะค่ะค่ะ
มันคลื่นมันมีปัญหาอยู่
ไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าบัตร
ไม่ใช่
นะครับ
ประชาชนหาย
หมายถึงว่าระบบการจัดการ
โหลดแอปไทย ID ไม่ได้นะคะเรามีทำที่เซ็นทรัลที่
ก็วันนี้เราพยายามปรับเต็มที่เลยนะครับ
เมื่อ
ชั้น 3นะ
ได้
เช้าเห็นมีประชาชนมาโวยวายเลยค่ะ
คะ ใครที่บัตรประชาชนหายนะคะถ้าโหลดแอปไทย ID ไม่ได้นะคะต้อง
ครับวันนี้เอาให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ นะครับ
อย่างวันนี้ค่ะชาวบ้านมารอตั้งแต่7 โมงแต่เจ้าหน้าที่มา9 โมงกว่าพรุ่งนี้จะยังไงคะ
ไปที่เซ็นทรัลชั้น 3 หรือไม่ก็ ใครมีแอปไลน์ไทย ID นะคะ
พรุ่งนี้ 7:30ครับพร้อมถ้าไม่มาผมตั้งกรรมการสอบเลยครับ
เปิดแอปได้เลยนะคะ
ท่านนายกคะบางคนเขาหาเอกสารไม่ได้ลอยไปกับน้ำหมดเลย
ค่ะ
เอกสารผู้ให้เช่าก็ไม่มีทำยังไงดี
ก็มีประธานชุมชนรับรองเราก็พอแล้ว
ประธานชุมชนรับรองได้
ครับผม
โอเค
ครับผมครับ
ทีนี้เรื่องความชัดเจนสำเนาบัตรประชาชนต้องใช้ไหมชาวบ้านเขายังสับสน
ไม่ต้องใช้ครับมีบัตรก็พอแล้วครับบัตรอย่างเดียวนะครับเราโพสต์แล้วนะครับยื่นทางออนไลน์กับพาบัตรประชาชนอย่างเดียวมานะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ 7:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับรับถึงสิ้นเดือนนะครับเผลอๆไม่ครบก็ต่ออีกนะครับให้ทุกคนได้รับหมดนะครับตอนนี้เราคีย์
ค่ะ
ค่ะ
โอเคไปแล้ว600 กว่าเกือบ 700แล้วนะครับ
แจ้งนะคะตอนนี้ในเรื่องของการยื่นลงทะเบียนนะคะ
ถ้าบัตรหายคือ
ให้คนรับรองมา
กำหนดระยะเวลาถึงสิ้นเดือนค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วก็เข้าระบบไทย
แล้วก็ พรุ่งนี้นะ
ครับ
ID
คะ
ครับ
ใช่ไหม
จะเปิดให้นะคะเวลา
ครับไทยครับขอบคุณครับ
พรุ่งนี้บัตรประชาชนใบเดียวมาได้เลยไม่ต้องมี
7:30 ถึง
ได้เลยครับเรา
สำเนา
ในนั้นเนี่ยคือจะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาให้บริการท่านอยู่
โพสต์แล้วครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นครับมาทำได้เลยครับ
นายกคะเหมือนลงออนไลน์มันจะสะดวกกว่าเดี๋ยวเชิญชวนประชาชนให้ลงแบบ
นะคะ 7:30ถึง 18:00 น นะคะ
อยากให้
ช่องหนึ่ง
ออนไลน์
ลงออนไลน์ครับลงเสร็จท่านไม่ต้องมาเทศบาลแล้วครับและตอนนี้ลงออนไลน์ทั้งหมด 40,000 กว่าแล้วครับ
จะเป็นช่องของ เจ้าของบ้านเองเลยนะคะช่องสองจะเป็นบ้านเช่า
และเราส่งไปถ้าไม่มีปัญหานะครับ
ช่องสามจะเป็นช่องของ
จะได้เกือบหมื่นวันนี้ครับเราพยายาม
คอนโด
ท่านนายก
ทำ
นะคะหอพัก
คะแต่หลายคนก็บอกว่าระบบออนไลน์มันล่มทำยัง
นะคะ
ครับมันล่มตอนนี้บางทีก็ล่มอยู่นะครับ
ไงดี ล่ม เพราะว่าคนใช้เยอะใช่ไหมคะ
ครับคนใช้เยอะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่ถึงวันที่5นะครับเข้าใจสื่อสารกันนะครับตอนนี้คือ
ช่องหนึ่งค่ะช่องหนึ่งไปตรงโน้นเลยค่ะ
ท่านอธิบดีท้องถิ่นบอกแล้วถึงสิ้นเดือนครับถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนนะครับ
ค่ะ
สิ้นเดือนพฤศจิกายนธันวาเลย
ครับผม สิ้นเดือนธันวาเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยยาวไปเลย
พรุ่งนี้ 7:30 นนะคะนายกพรุ่งนี้เริ่ม 7 โมงครึ่งเลยเนาะ
7:30 ครับถ้าไม่มาตั้งกรรมการสอบกันเลยครับสวัสดีครับ
เราจะระดมเจ้าหน้าที่มาเพิ่มไหมคะ
ครับระดมเจ้าหน้าที่มาเพิ่มครับ